เกลสวยอะ
ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห สุดยอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรายังอยู่อำเภอฝางอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เรากำลังทำอะไรคะ
มาเก็บส้มที่บ้านนะพ่อแบงค์ค่ะ
<laughs> ทุกคนนี่นะคะ ทางลงของเราลำบากลำบนอีกแล้วนะคะป้าเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเกลลี่จะเก็บส้มได้กี่ลูกนะคะ ทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ธันวากับพ่อแบงค์ลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
ทุกคนงู
ไม่ใช่งู <laughs> สายยาง
เอ้ยระวัง
นี่นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นทางแบบว่าขรุขระเป็นดอยแบบ
เวลากันดารนิดนึง
เราต้องลงเนินนะทุกคนแล้วคิดดูตอนขึ้นนะ
หอม
มันจะขึ้นยังไงนะคะ
ระวังสไลด์
ไปเออเราแบบเอากระสอบมาแล้วสไลด์
แล้วดูชุดมัน ชุดมันควรลงไปไหมเนี่ยอะไรนะ
อันนี้ช่วยเก็บส้มค่ะช่วยเก็บส้ม <laughs> ไปค่ะ ไประวังนะคะพี่เกลเกลลี่โดนแม่ด้วย
เราด้วยเอ้ยมันอยู่แค่นี้เองอันนี้มีทางลงอยู่
อ๋อมีทางลงใช่ไหมคะ ไปโอ้เจ๋งเจ๋ง ค่อยๆลงนะคะมาตอนนี้เรา กำลังจะลงไปที่ต้นส้มนะคะ ทางก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน <laughs> แล้วคือว่าเราใส่แบบรองเท้าสูงมานะ แม่เกดนี่คือแบบส้นสูงเลย อุ้ย อ้าวไป รอดแล้วหนึ่ง <laughs> ค่ะ เหรอ ไหนดูหน่อยโอ้โหน่าจะขึ้นยากมากเลย ไหวไหมอะลูก
พ่อฟังหน่อย แม่พ่อฟัง
อ๋อส้มอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นต้นส้มเหมือนกันนะคะแต่ว่าส้มยังลูกเล็กอยู่นะคะแล้วก็เป็นสีเขียวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องลงไปเก็บข้างล่างเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นส้มแบบที่พร้อมรับประทานแล้วนะคะ
มะนาว
นะคะ
มะนาว
<laughs> ส้มค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอ้โหสุดยอด นี่นะคะทุกคนตอนนี้เกลลี่ลงไปด้านล่างแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเกลลี่ถึงไหนแล้วนะคะ นี่ เกลลี่อยู่ตรงนั้นนะคะกำลังเก็บส้มอยู่ อ้าว ทางลงมันจะแยกหน่อยนึงนะคะทุกคนแต่ว่าแม่เกดใส่ส้นสูงมาก็เลยน่าจะลงไม่ได้นะคะเราก็ต้องรอเกลลี่ขึ้นมาแล้วจะดูว่าเกลลี่เก็บส้มได้กี่ลูกนะคะ นี่ทางมันก็จะชันๆหน่อยนึงแล้วก็จะเป็นแบบ ขี้ดินขี้โคลนแบบนี้นะคะ อ้าวตอนนี้เกลลี่ขึ้นมาแล้วค่ะ แม่เกดก็ดูได้ตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันแบบเดินได้ง่ายๆ เป็นไงเกลลี่ส้มมีไหมคะ
มีแต่ว่ามันยังไม่
อ๋อมีแต่ยังไม่ค่อยสุกใช่ไหมคะ นี่ต้นส้มทุกคน ต้นส้ม นี่นะคะ เออต้นส้มเยอะมาก แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ ส้มที่ยังไม่สุกก็จะลูกเหมือนมะนาวแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะธันวาตามมาด้วยธันวาครับ สวัสดีครับ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวตก ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปก่อนนะคะ
แล้วเกลลี่ตัดได้กี่ลูกแล้วคะ
เยอะแล้ว
เยอะแล้วเหรอ ไหนดูซิหันหน้ามาหน่อยใช้อะไรตัดคะ ตัดโชว์แล้วตัดโชว์ตัดโชว์
ชอบอ่ะลูกนั่นเออเออหุย
เออเก่ง นี่นะคะส้มจิ๋วไม่ใช่มันคือมะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ อ่ะพี่เกลขึ้นมาถึงไหนแล้ว โอ้โห เก่งมาก
อันนี้เป็นบ่อจระเข้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะไปก่อนเลี้ยงหมูนะคะ
<laughs> เลี้ยงหมู
โอ้
หาไปนู่นแล้ว
ตอนนี้เกลลี่จะไปเก็บต้นนู้นนะคะ ต้นนู้นจะมีแบบส้มๆที่แบบสุกแล้วนะ
เกลสวยอะ
อันนี้นะคะ ส้มดูง่ายๆเลยนะคะ แบบว่าที่สามารถทานได้เลยก็คือว่าตูดตูดส้มมันจะเป็น สีเหลืองๆเขียวเหลืองๆส้มๆนะคะ
เหลือง
จะไม่ใช่สีเขียว ถ้าเกิดก้นมันเป็นสีเขียวอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถเก็บได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เสร็จหรือยังคะเกลลี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะป้าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันนะคะ นู่น เราต้องขึ้นไปทางนู้นนะคะ ทุกคน ไป อ้าวมาตัดอีกตัดอีกอ้าว ไป นี่นะคะ ส้ม เออ ไปเกลลี่เดินขึ้นไปเลยค่ะ
ตรงนู้นก็มีแต่ว่ามันสูง
อ่านี่นะคะ เกลลี่จะเดินกลับแล้วนะคะ โอ้โห ทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ ว้าย แม่ใส่ส้นสูงมาก อ้าวไป เกลลี่แบบชิวๆนะคะ เพราะว่าใส่รองเท้าแตะมาเนาะพี่ใหม่โอเคไหมคะ นี่ ไปเดินต่อไปค่ะ เกลลี่รอทางขึ้นแล้ว นี่นะคะ เกลลี่เก็บส้มมา เดี๋ยวเรามานับกันว่าได้กี่ลูกนะคะ พี่เกลลี่ได้กี่ลูก
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดลูกค่ะ
สิบแปดลูกค่ะ เย้ นี่นะคะน้องเกลลี่เก็บส้มใช่ไหมคะ
ล้างส้มก่อน
เก็บส้มแล้วก็ล้างส้มนะคะนี่ น้องเกล
อันนี้ลูกใหญ่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย